ให้เขาไปหนึ่ง
อ้าวเจ๊เนี่ยทำบุญกับควายเมื่อกี้ขโมยตู้บริจาควัดแล้วป่ะ
โอนช่อดอกไม้ยังโอนได้ไหมโอนได้เลยแม่โอนเข้าบัญชีแม่อังได้เลยนะจ๊ะ
อ๋อ รับบริจาคต่อ
ยังมีเวลาโอนอยู่อีก
นึกว่าเจ๊ทำโจ่งแจ้งเลยสวัสดีครับ
สองวันนะคะ
สวัสดีครับเออไม่รอหนูก่อนเหรอเจ๊
ยังมีเวลาโอนอยู่วันที่สิบสิบเอ็ดนะคะเพราะว่าหนูสั่งทำไปวันที่สิบสองหนึ่งช่อสิบสามหนึ่งช่อ
นะครับ อ่ะถ่ายรูปรวมกันสักนิดหนึ่งนะ
นะคะ ยังทันอยู่นะ
กล้องไหนลูกอ๋อ
ขอบคุณยอดแก้รอห้าพันสามร้อยบาทนะคะ
จ้ะขอบคุณครับแม่มา ถ่ายรูปหน่อยครับ
ให้ย้ายเอาของภูเก็ตไหม วันนี้เอาไหมเอาเอาหลังเวที
ขอไฟเคลียร์ได้ไหมฮะไฟขาว ไม่มีไม่เป็นไรเป็นวาไรตี้เนาะน่ารัก
วาไรตี้น่ารักค่ะ
อายิ้มหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ชอบพี่สาวเขาใจจริงใจดีอ่าขอไฟขาวไม่มีโอเคน่ารักชอบเนี่ยสวัสดีครับ ป๋าสมใจชื่อเหมือนป๋าหนูเลยชื่อเดียวกับป๋าหนูเลย อ่า ครับ
มองไป
สวัสดีครับ
ไปแล้วมองไปไปไปนู่นแล้ว
อ่า เป็นไงนะป๋า ป๋าสลังไว้แล้วครับ
แล้วกล้อง
นาฬิกาเพชรด้วยไม่กล้าแหยงเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะ จบเรียบร้อยนะคะหยุดสองวันนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีคอนเสิร์ตเดอะไรอันนะคะที่บิ๊กฮอลล์ เวิร์กพอยต์นะคะไปกันเยอะๆนะแม่นะวันที่สิบสามนะคะแม่ลองโทรไปนะว่ายังมีบัตรว่างอยู่ไหมใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ
คุณดาวสวัสดีครับคุณตาม คุณครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวมีแปดงานเลย นี่แหละนี่แหละรักป๋าสุดหัวใจเลยโอ้โห
เดี๋ยวมีแปดงาน
นี่กลับไปบ้านเราลูกป๋าขึ้นหิ้งเลย ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะหวังว่าเราได้ความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับไปพบกันใหม่ครั้งหน้าเลยแล้วฝากคอนเสิร์ตด้วยซื้อบัตรไม่ทันแล้วล่ะเนาะเมื่อปีแล้ว
เขาบอกจะมีอีกแปดงานนะคะ หมดยังหมดแล้วเหรอ
รอวันจริงเลยสิบสอง สิบสามกรกฎาคมนี้คอนเสิร์ตเจออะไรนั่นเดี๋ยวเจอกันทีเดียว
หมดแล้วเหรอ ไว้บัตรหมดแล้วนะแม่
นะฮะฝากไว้ด้วย
ใครที่จะโทรไปซื้อนะคะ
อะไรนะ
สิบสามก็หมดแล้วนะคะ
ฟังไม่ออกเลย
ให้เล่นถึงเที่ยงคืน
ยังไม่เที่ยงคืน
เที่ยงคืน อ๋อ ในเฮียเขาอยู่ อ่าเฮียเขาอยู่เที่ยงคืนอยู่แล้วแหละหนูไม่อยู่ขอบคุณทุกคนครับพบกันใหม่ครับ
ค่ะให้แม่ พี่หวานสวัสดีค่ะ
หมุนรอบตัวแล้ว